ถ้าเป็นโลกตะวันตกอย่าง Marvel ก็จะมี X-Men แต่ถ้าจะเป็นญี่ปุ่นหน่อยก็จะมีไอ้มดแดง ส่วนอุลตร้าแมนก็จะมีอุลตร้าแมน Jonias ความเหมือนมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงที่ ดาว U40 หรือดาว U40 คือหนึ่งในกลุ่มมนุษย์ต่างดาวที่มีความสามารถในการดัดแปลง เพื่อให้เขามีพละกำลังได้เทียบเท่ากับอุลตร้าแมน โดยได้อุลตร้าแมน Jonias และโดยส่วนใหญ่ในดาวดวงนี้ เกือบทุกคนสามารถแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนได้หมด ซึ่งผมอาจจะขอบคุณมากที่เขาให้โซฟี่เป็นเวอร์ชันนี้ ไม่ใช่เวอร์ชันนี้ เพราะถ้าเป็นเวอร์ชันนี้ รับรองได้ว่าดาว U40 ไม่ได้เกิดแน่นอน เพราะว่าโซฟี่ในเวอร์ชันนี้ จะส่งเซตต้นมาจัดการดาว U40 อย่างแน่นอน และเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ อย่างไรก็ฝากกดไลค์และสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ